Pelican Bear Hippo Worms ขอบคุณสำหรับการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Thank you Book หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวสุดสนุกของเจอราร์ดแล้วก็ piggie ค่ะ ที่วันนี้นะคะ piggie เขาอยากจะขอบคุณทุกคนในชีวิตของเขาเลย แต่ว่าเขาลืมขอบคุณคนสำคัญไปคนนึง เราไปดูนะคะว่าคนนั้นเป็นใครค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย I am one lucky pig ฉันเป็นหมูที่โชคดีมาก ฉันมีหลายสิ่งที่อยากขอบคุณ I have better get thanks ฉันกำลังจะไปขอบคุณทุกๆคนที่สำคัญกับฉัน ทุกๆคนเหรอ ใช่ ทุกๆคน ไม่มีทาง เธอน่าจะลืมใครบางคน เธอจะลืมใครบางคนที่สำคัญ ฉันจะขอบคุณทุกๆคนเลย I will be a thank-orama ฉันจะเป็นเครื่องขอบคุณ ว้าว ไปแล้วนะ เจ้ากระรอก piggie ขอบคุณมากเลยนะสำหรับความคิดที่สุดยอดของเธอ เจ้างู piggie ว่าไง ขอบคุณมากเลยนะที่มาเล่นบอลกับฉัน Pigeon ขอบคุณมากเลยนะที่ไม่เคยยอมแพ้ และฉันก็ขอโทษด้วยนะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เธอไม่ได้อยู่ในหนังสือของพวกเรา นั่นเป็นสิ่งที่เธอคิดนะ การขอบคุณนะเป็นสิ่งที่ดี แต่เธอน่าจะลืมใครบางคน ฉันไม่ลืม เจ้าหนู เจ้านก Rhino Hippo Big Sister Buckle Dog Pelican Bear Hippo Worms ขอบคุณสำหรับการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เห็นไหมเจอราร์ดฉันเป็นเครื่องขอบคุณ piggie เธออาจจะลืมใครบางคนที่สำคัญไปนะ ไม่ต้องกังวลหรอกเจอราร์ด การขอบคุณครั้งต่อไปจะเป็นการขอบคุณที่ยิ่งใหญ่เลย ขอบคุณนะวาน เธอน่ารักที่สุดเลย เธอก็น่ารักเหมือนกัน ไอศกรีมเพนกวิน ขอบคุณมากเลยสำหรับไอศกรีมของเธอ อ๋อ นั่นเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว คุณหมอแมว ขอบคุณมากเลยนะที่เป็นคุณหมอที่สุดยอดมาก ด้วยความยินดี เพกเก้ ไบรอันแบด ขอบคุณมากเลยนะที่วาดฉันน่ะ โอ้ นั่นมาสนุกมากๆ เพกเก้ เพกเก้ เธอลืมใครไปหรือเปล่า ใครบางคนที่สำคัญมาก หรอ เอ๊ะ ฉันรู้นะว่าเธอกำลังพูดถึงใครอะ แมลงวันใช่ไหม ขอบคุณนะแมลงวันที่ทำอาหารให้ฉัน ไม่ใช่แมลงวันพิกเก้ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครอีกแล้วที่ฉันลืม ที่จะไปขอบคุณนะเจอราร์ด โอ้ ขอบคุณ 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 คุณช้างเจอราร์ด และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน นั่นมีความหมายมากๆเลยล่ะสำหรับฉัน piggie ฉันไม่คิดว่าเธอจะลืมฉันหรอก Who did I forgot to thank ใคร คิดว่าฉันลืม โอ้ ผู้อ่านเธอลืมขอบคุณคนอ่านนะ ใช่แล้ว ขอบคุณผู้อ่านนะ เราจะไม่เป็นเราถ้าเกิดว่าไม่มีคุณ เธอเป็นที่สุดเลย เธอทำได้แล้ว piggie ขอบคุณนะ ฉันเป็นหมูที่โชคดีมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ